ปกติถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนนะสมัยก่อนที่ยังไม่เคยใช้อาดีเนาะ
อ่า ครับ
คือพอเป็นหางแย้ปุ๊บร่วง
อ่า
ร่วงเยอะมากร่วงจนแบบไม่มีทุเรียนเลยอะ่ะ
อ่า โอ
เคย้มีนะคะ
อ่า
แล้วตอนหลังคือมาใช้อาดีนี่แหละถึงได้มีทุเรียนขายกับเขาตลอดเลย
ครับ อ๋อถึงว่าเห็นแม่บอกเห็นแม่คุยนะ
ค่ะ ค่ะ
กองเต็มหน้าบ้านเลย
ใช่กอง
ใครไปใครมาก็โอ้โห
กองจนมาถึงริมถนนเลยอะ
<laughs> นี่ <laughs> คุณแม่คุยบอกโอ้โหใครไปใครมาก็ตกใจโอ้ทำไมทุเรียนปีนี้ได้เยอะเนาะโอ้โห
ใช่เพราะว่าเขาไม่เคยรู้หรอกว่าเรามีทุเรียนเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่พอตัดขายปุ๊บตอนที่ไปกอง
อ๋อครับ กองหน้าบ้าน
ใช่ไปกองหน้าบ้านเนี่ยถึงถนนเนี่ยเขาเลยได้รู้ว่าเออทุเรียนเราเยอะมากอะไรประมาณนั้นนะคะ
ที่ ว่า โอ้ แล้วลูกสวยเนาะ
ค่ะ
ลูกสวยทานอร่อยนี่แหละครับเป็นการยืนยันจากคุณแมวนะครับเจ้าของสวนทรัพย์สมบูรณ์
ค่ะ
นี่แหละครับ คือท่านผู้ชมนะครับที่มีสวนหรือว่าท่านเพิ่งปลูกครั้งแรกหรือก็เริ่มมีดอกมีตะกลัวจะ เอ๊ะเอาตัวนี้มาใช้แล้วมาฉีดแล้วกลัวดอกจะร่วงอย่างโน้นอย่างนี้นี่เป็นการยืนยันของคุณแมวว่าให้ฉีดตั้งแต่เป็นตาปูตาปาเลย จนรับ จนมีผลผลิตจนได้ขาย
ใช่ใช่แนะนำเลยค่ะแนะนำค่ะ
นะครับ แนะนำเลยใช่ไหมฮะคุณแมวบอกแนะนำเลยให้ใช้ตลอดเลย
ให้ใช้เลยค่ะให้ใช้จริง
ครับ7 วันครั้ง
ๆ7 วันครั้งค่ะ
7 วันครั้งดีที่สุดอัตราส่วนนะครับ สำหรับสะพายเป้5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ แล้วแต่คุณแมวใช้ถัง200 ลิตรเนาะ
ใช่ใช่
ใช้เท่าไหร่
ก็50 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรค่ะ
50 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตรก็คือ5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนั่นแหละ
ใช่ใช่
เป็นอัตราส่วนที่ถูกต้องที่สุดแล้วครับ ประหยัด เนาะ
ค่ะประหยัด
ประหยัด
ขวดหนึ่งนี่ใช้ได้นานมากเลย
นานมากขวดหนึ่ง 500 ซีซีนะครับ
หลายครั้งมาก
สวนบรมเทิมนี่นะโอ้โหใช้ สบายๆเลยเนาะหลายครั้งด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะหลายครั้งด้วยได้หลายถังเลยอะ <laughs> เพราะว่าเราใช้ครั้งหนึ่งก็คือแค่ 50 ซีซี
นี่หลายถังเลยใช้ได้หลายถัง คือแค่ 50 ซีซีแค่นั้นเองนะ
ค่ะไม่ได้ใช้เยอะ
ครับนี่แหละครับ เป็นการลงทุนที่แบบเนี่ยสบายกระเป๋ามาก <laughs> คุ้มค่าเนาะขวดหนึ่งก็เบา
คุ้มค่ามาก
เบากระเป๋ามากพูดง่ายๆเนาะ
ค่ะค่ะ
นะ
ค่ะ
ครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ได้ชมไปแล้วนะครับอยากจะตัว RD เนี่ย แถวนี้เนาะถ้าเกิดจะมาติดต่อคุณแมวได้ไหมที่
ค่ะ ได้ค่ะ
มาติดต่อที่นี่ได้ที่นี่เขาเป็นตัวแทน
ค่ะ ค่ะ
เนาะบอกที่อยู่หน่อย
ก็อยู่อำเภอสวีนะคะตำบลนาสักจังหวัดชุมพร
ครับ อ่า
ค่ะ หรือว่า เบอร์โทรนะคะ
อ่า
0828022299นะคะโทรมาสอบถามได้นะคะถ้ามาไม่ถูก
ครับ สอบถามกันได้แล้วบริเวณใกล้ๆนี้มาวิ่งมาที่นี่เลยที่ร้านคุณป้าปานูเนาะร้านปานูเนี่ยครับหรือว่าท่านที่ท่านผู้ชมชมแล้วที่อยู่ทางต่างจังหวัดหรือว่าที่อื่นหรือจะโทรหาผมก็ได้
ค่ะ ค่ะป้าโนค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ ส่วนนี้นะครับ ออกดอกละ นะครับ อยู่ที่เขาทะลุ สวนลุงสมบูรณ์ ใช้อาดีมาหลายปีนะครับ ไม่ต่ำกว่า4 ปีนะครับ โรครากเน่าโคนเน่าก็หาย นะครับ ดอกออกทั้งปี เพิ่งเก็บไปได้เมื่อเร็วๆนี้นะครับ ก็ได้เงินไปหลายล้าน เกือบ5 ล้านนะครับ เนี่ยออกดอกอีกแล้วนะครับ ใช้ RD 251 ดอกจะออกทั้งปี ให้ลูกทั้งปี โดยไม่ต้องใช้สารเร่งใดๆ ใบพืช ใบทุเรียนแตกใหม่นะครับ แตกใหม่ ไม่หลุดร่วง ดอกไม่หลุดร่วงนะครับ กระจายเต็มสวนไปหมดนะครับ สนใจ RD 251 0863280914 นะครับ ประหยัดต้นทุนนะครับ ได้ขออนุญาตบินโดรนเก็บข้อมูล